นี่เลยนะฮะ ทนเสียงเรียกร้องจากแฟน ๆ ไม่ไหวแล้วนะครับ เรา True AF Season 4 12 คน นำทีมโดยนัทต้นตีมิวสิกพระแพงลูกโป่งปุยฝ้าย แจ็คอิงอิง โจ และก็แคทนะครับ ก็รวมตัวกันเฉพาะกิจครับ เพื่อเตรียมขึ้นเวทีคอนเสิร์ตครั้งแรก AF4 Re-Stage นะครับ ก่อนที่จะพวกเราได้เห็นพัฒนาการ 4 ปีแห่งการเป็น AF ของพวกเขาหลังจากที่ออกจากบ้านกันมาครับ
เป็นคอนเสิร์ตครั้งพิเศษที่เกิดขึ้นเพื่อทุกคนที่คิดถึงเรา เชื่อว่ามีหลาย ๆ คนที่แบบว่าอาจจะไม่ได้ติดตามเราแบบทุกวี่ทุกวันอะไรเงี้ยครับ น่าจะคิดถึงหวังว่านะครับ คิดเข้าข้างตัวเองนิดนึง <laughs> ก็อยากจัดให้ทุกคนได้มาประทับใจกับพวกเราอีกครั้ง
ยังจำภาพแรกได้ที่พวกเราออกจากบ้านกันใหม่ๆคือเราไปเล่น Impact กันแล้วหลายคนโหแต่ละคนนี่แฟนคลับแบบเยอะมากๆแล้วผมอยากเห็นพลังนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ
ก็อยากจะให้ทุกคนดูว่าจริงๆว่าวันนั้นเนี่ยแพงคิดว่าทุกคนทุกอย่างเนี่ยลุคทุกคนจะต้องตะลึงแน่ๆในวันงาน มันไม่ใช่แค่แพง มันไม่ใช่แพงคนเดียวแพงว่าทุกคนตะลึงเพราะหนูเห็นแอบซุบซิบตุ๊บตุ๊บตุ๊บไปเดี๋ยวก็จะอย่างนี้เดี๋ยวคอยดูนะคะ อยากฝากให้ทุกคนติดตามคอนเสิร์ตครั้งนี้ในวันที่ 10 กรกฎาคมนะครับ
นะคะ ถือว่าเป็นปรากฏการณ์รวมตัวที่หาชมกันได้ยากนะคะ แฟนคลับห้ามพลาดไปเป็นกำลังใจให้พวกเขาได้ในคอนเสิร์ต AF4 Re-Stage วันที่ 10 กรกฎาคมนี้ ที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงค่ะ